สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมีเรื่องราวของ เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ มา ให้ท่านได้รับชมรับฟัง ว่าด้วยเรื่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ที่ทำให้มีอำนาจวาสนาสูงสุดทางมหาเศรษฐี และขจัดสิ่งอัปมงคล ท้าวเวสสุวรรณหรือในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร แต่ถ้าในพุทธศาสนานะครับ เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือท้าว ไพศพ ซึ่งเป็นอธิบดีแห่งอสูรเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจร้าย โดยท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือมีอสูรนะครับ รากสดและพูดผีปีศาจเป็นบริวาร ครับรากสดก็ประมาณว่ายักษ์นะครับผีเสื้อยักษ์ประมาณนี้ ว่ากันว่า อาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่มหาศาลมาก และท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อันประกอบด้วยพระอินทร์ นะครับ หรือท้าว วัฏตรส ปกครองโลกทิศตะวันออก พระยมท้าววิรุณหกปกครองโลกทางทิศใต้ และพระวรุณท้าววิรูปักษ์ปกครองโลกด้านทิศตะวันตก และเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูรจึงมีอิทธิฤทธิ์อานุภาพมากมาย คนไทยโบราณนิยมนำผ้ายัน รูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อปกป้อง นะครับเด็กน้อยนะครับ ป้องกันจากวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควานเด็กท้าวเวสสุวรรณ นะครับ องค์นี้ก็มีในอาตานา ติยะปริว่านำเทวดาในสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกามาเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ถวายสัตว์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกไมเหยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณนั้น ส่วนมากเราจะเห็นในรูปของ ยักษ์ยืนถือกระบองหรือคทา หรือพูดว่าไม้เท้าอันใหญ่ๆเราจะมองเป็นรูปกระบอง แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับยังมีรูปเคารพของ ท้าวเวสสุวรรณอีกแบบหนึ่งนะครับในรูปของชาย นั่งในท่ามหาลีลา ซึ่งมีลักษณะโดดเด่นคือพระอุระนะครับพลุยอีกด้วยหรือพูดง่ายๆว่า หุ่นเสียเนาะพุงพลุยอะไรประมาณนี้ และกล่าวกันว่านะครับผู้ที่มีอาชีพสัปเหร่อหรือมีอาชีพประหารชีวิตนักโทษมักพกพารูปท้าวเวสสุวรรณ สำหรับคล้องคอเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาเบียดเบียน ในภายหลัง ภาพลักษณ์ของท้าวเวสที่ปรากฏในรูปชายพุงพลุ้ยนะครับเป็นที่เคารพนับถือในความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวย แต่ท้าวกุเวรนะครับในรูปของท้าวเวสสุวรรณซึ่งมาในรูปของยักษ์ที่เป็นเคารพนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภูตผีปีศาจนอกจากนี้ยังมีกล่าวว่า ท้าวเวสสุวรรณยังมีกายสีเขียวสันฐานสูง2ขาวุธหรือประมาณ200เส้น มีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะ คือ ช้างม้ารถบางทีก็เป็นปราสาทนะครับอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิสริยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้วประการหอกทอง ในประเทศไทยนะครับก็คือมีคติการบูชาท้าวเวสสุวรรณ อีกรูปแบบหนึ่งโดยเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่า พระเจ้าไพศาล นะครับตามนาม ในภาษาสังกฤตนะครับไวยสวน นะครับมือขวาถือกระบอง มือซ้ายยกเสมอหน้าอกแสดงอาการปราบปรามห้ามมิให้เทวดาทำผิด เนื่องจากมีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยยุติธรรมในสวรรค์ และก็ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมานานคาดว่าตั้งแต่สมัยกรมอัยการ ครั้งเมื่อ100 กว่าปีมาแล้วเนื่องจากการยกระบัด ชื่อเรียกอัยการในสมัยโบราณหรืออัยการในปัจจุบันก็มีหน้าที่รักษาความยุติธรรม และกฎหมายเช่นเดียวกับหน้าที่ของ พระ ไพศาลนะครับในสวรรค์ และยังตรวจไม่พบหลักฐานว่ามีประกาศเป็นทางการให้ใช้รูปพระไพศาลนะครับ เป็นเครื่องหมายของอัยการตั้งแต่เมื่อใด มีความเชื่อกันว่า ผู้ใดก็ตามแต่ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภมากมายร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชงเสริมปีชงเทพแห่งปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นป้องกันภูตผีวิญญาณต่างๆไม่กล้าเข้ามาทำอันตรายใดๆให้กับคนในครอบครัว ในร้านนั้นๆเพราะมีภูตผีปีศาจยักษ์เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณ และบอกว่านะครับเล่ากันว่าคนมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กก็มักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งไว้ตรงที่เด็กหลับนอนเพราะมีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจ จะไม่กล้ามารบกวนเด็กเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเองจึงแนะนำคนที่มีลูกอ่อนลูกเล็กหากชอบร้องไห้ตอนกลางคืน ไม่หลับไม่นอนเหมือนมีอะไรมากวนเด็กนะครับ และยังสามารถ ป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้หมด อันนี้คือในส่วนของ ท้าวเวสสุวรรณ และในตำราโบราณนะครับยังได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาสูงสุดทางมหาเศรษฐีมีทรัพย์ลาภยศ สรรเสริญสุขไหลมาไม่ขาดสายและขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่กล้าเข้ามารบกวน และช่วย บันดาลโชคลาภโภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชา ส่วนคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณผู้ใดหวังเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาให้บูชานะครับรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรตามคาถาบูชาดังต่อไปนี้ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรก็คือเป็นบูชาประจำวันให้ตั้งนะโม3จบนะครับแล้ว พูดว่า อิติปิโสภควา ยมราชิโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธยะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยันขะพันตาพัทภูริโตเวสะ ภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะ และในส่วนของเคล็ดลับนะครับการบูชาท้าวเวสสุวรรณ อันดับแรกคือจุดสักการะบูชาธูป9ดอกและถวาย กุหลาบดอกกุหลาบนะครับ9ดอก ท่อง ตั้งนะโม3จบนะครับระลึกถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาแล้วระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณดังนี้ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธยะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสะ ภุสะพุทธังอรหังพุทธังท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะ นะครับ ผู้ใดที่ได้บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยการกราบไหว้และนำคุณธรรมของตัวท่านไปปฏิบัติด้วยจะช่วยส่งผลให้เจริญก้าวหน้าและร่ำรวยมีความสุขอย่างแน่นอน แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
บารมีหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณ พระเกจิสายอีสานสายวัดป่า เป็นพระเกจิสายหลวงปู่มั่น ซึ่ง มีความเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาทั้งในและก็ต่างประเทศ พี่น้องเชื่อไหมครับหลายท่านได้เช่าวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณกับบ่าวป้อมไป เชื่อไหมครับ บางท่านไม่เคยถูกหวยถูกลอตเตอรี่เลย แต่เช่า วัตถุมงคลไปนะครับ ปรากฏว่างวดถัดมาถูก บางท่านนะครับ บอกว่าเช่าวัตถุมงคลจากบ่าวป้อมนะครับ เกิดอุบัติเหตุ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ รถยนต์พังเละทั้งคัน แต่คนไม่เป็นไร อันนี้คือประสบการณ์นะครับที่ มีมาแล้วในวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับ อีกทั้งนะครับบอกเลยว่ายังช่วยเรื่องเมตตาค้าขายนะครับ มหาอำนาจมหาบารมี ช่วยนะครับในเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ นี่คือ สุดยอด ความเมตตาของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณ พระสายวัดป่าแห่งวัดป่าอิสระธรรมตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจเช่า วัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณ อย่าลืมนึกถึงบ่าวป้อม สายตรงวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ